ไขมันดีหรือไม่ดีกันแน่ ไขมันบางชนิดอะช่วยลดเบาหวาน แต่บางชนิดอะทำลายสุขภาพคุณแบบเงียบๆ คุณต้องเลือกให้ดีๆนะครับ หลายคนยังเข้าใจผิดว่าไขมันคือผู้ร้ายทั้งหมด ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่ไขมันทุกชนิดที่จะแย่นะครับ การทานไขมันที่ผิดประเภท โดยเฉพาะไขมันทรานส์และไขมันอิ่มตัวในปริมาณมากๆ จะเพิ่มการอักเสบในร่างกาย ทำให้เซลล์ดื้ออินซูลิน เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สอง ไขมันผิดประเภทยังเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์ไขมันในเลือด เพิ่ม แอล ดี แอล ไขมันเลว และลด เอช ดี แอล ไขมันดี มีความสัมพันธ์ต่อการเป็นโรคหัวใจและก็หลอดเลือดนะครับ คนหยิบขนมกรุบกรอบหรือของทอดในน้ำมันซ้ำๆที่มีไขมันทรานส์โดยไม่ได้อ่านฉลากโภชนาการ หลายคนคิดว่าการเลี่ยงไขมันทั้งหมดคือคำตอบ แต่การทานไขมันไม่ดีกลับเพิ่มไขมันหน้าท้องและความเสี่ยงถึงโรคเมตาบอลิก ฉะนั้นแนะนำนะ วิธีการเลือกไขมันดี เช่นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว เช่น จากอะโวคาโด น้ำมันมะกอก หรือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน จากปลาทะเลน้ำลึก จากถั่วเปลือกแข็ง ไขมันดีเหล่านี้ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ลดการอักเสบ ทำให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดนะยังยืนยันว่าไขมันดีช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองได้จริง รู้ว่าไขมันชนิดไหนควรเลี่ยง ไขมันแบบไหนควรรับประทานในแต่ละมื้อ กดติดตามไว้เลยนะ ถ้าคุณกินอย่างฉลาด คุณก็แข็งแรงนะครับ